โปรเจกต์ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen Presented by Escola เนี่ยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่หาคนรุ่นใหม่ครับสามด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของผู้ประกาศข่าวครับพิธีกรและก็นักแสดงครับเหมือนที่พวกเราตรงนี้ครับก็มีการเปิดรับสมัครไป สาม เดือนที่แล้วครับหลังจากนั้นก็มีให้ให้คนเนี่ยออดิชั่นกันเข้ามา แล้วก็คัดเลือกผู้เข้ารอบนะครับ สามสิบสี่ คนสุดท้ายเพื่อเข้ามาทำ challenge ในรายการครับจนทำ challenge มาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหลือเป็นรอบรอบ final เลยนะครับเรียกว่ารอบ Real Chance ก็จะเหลือแค่ สิบสอง คนครับ พวกเราคือ หนึ่งใน สิบสอง คนนะครับของจากทุกๆสาย แล้วก็วันนี้รายการจบแล้วครับ ก็ได้ผู้ชนะของแต่ละสายแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อปอนด์ ศรัณรักษ์สุขศรีนะครับ ก็วันนี้เป็นมาจากสายผู้ประกาศข่าวครับของรายการ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จอย จอยศจีคันธยศนะคะ เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ
สวัสดีค่ะไข่มุกค่ะเพิร์ลดางามรุ่งสิริมาจากสายนักแสดงค่ะ
อ่ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไข่มุกกนกภรณ์มรรคผลสมบัติค่ะ มาจากสายผู้ประกาศข่าว แต่ว่าชนะมาในสายของ Popular Vote นะคะ
นี
คนโปร่ดของคุณค่ะ
แฟนคลับเยอะ challenge ของพวกเราทุกคนเลยอย่างอย่างผมเองเนี่ยครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมเป็นเป็นมือใหม่ด้วยครับผมไม่เคยผ่านงานแบบสายข่าวมาก่อน พอเราเข้ารอบ สามสิบสี่ คนนะครับเราก็จะต้องมีการแบบทำ challenge ที่เรียกว่าเป็นการอ่านข่าว เป็นคล้าย mini mini studio ให้ให้เราเนี่ยแบบทดลองอ่านจริง ๆ เลยนะครับแล้วก็ บางคนเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์เขาก็จะมีความเก่งมากอะไรเงี้ยครับความความความ challenge สำหรับผมเลยก็คือด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ พอเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องแบบเรียนรู้ให้มากขึ้นแล้วก็พยายามอย่างมาก ๆ เลยครับ จนสุดท้ายพอเข้ารอบ Real Chance ครับอ่าสิ่งที่ challenge อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการที่เราได้ต้องทำกับผู้ประกาศข่าวจริง ๆ เลย พี่ๆที่แบบมีประสบการณ์จริง ๆ เลยครับเป็นการแบบนั่งอ่านข่าวสดเลยนะครับในรายการไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าข่าวเที่ยงครับอันนี้ครับคือคือความ challenge ที่เกิดขึ้น แต่ก็สุดท้ายก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็ผ่านกันมาด้วยดีครับ
ค่ะก็สำหรับจอยเป็นสายผู้ประกาศข่าวนะคะถ้าถามว่ารอบไหนที่
อืม
challenge ที่สุดสำหรับจอยน่าจะเป็นรอบที่อ่าส่งวิดีโอเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายใน TikTok แล้วก็ส่งมาเพราะว่าคนส่งเยอะมากๆหลายประมาณ
อ่า ใช่
ห้าพัน กว่าคนเลย แล้วก็ตอนที่คัดเหลือ
อืม
สองร้อยห้าสิบ คนแล้วก็แบบเอ๊ะ หรือเราเราจะได้ไหมนะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ แล้วก็มัน challenge ตรงที่ว่าจอยเนี่ยจริงๆ เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการอ่าทำข่าวมาก่อน ก็คือเคยเป็นผู้ประกาศข่าวมาก่อนค่ะ แต่ว่าเราห่างหายจากตรงนั้นไปประมาณ สาม ปีเลย ก็ต้องมาปัดฝุ่นกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ challenge มากๆว่า เอ๊ะ ความสามารถเรามันจะถดถอยลงไหม หรือว่าเรายังจะสามารถไปต่อได้อีก
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยก็ท้าทายจอยมากๆ แต่ว่าสุดท้ายก็คือได้รุ่นพี่ผู้ประกาศข่าวจากทางอมรินทร์นะคะ คอยที่เกลาให้เราขัดให้เราให้เราแบบว่าดีขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็หลังจากนี้ก็อยากให้รอติดตาม เชื่อว่าเรา หลายๆคนตรงนี้ก็จะพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนของไข่นะคะบอกเลยว่าไม่มีตรงไหนไม่ challenge ค่ะ
<laughs> อะไรมากครับนักแสดง
<laughs> เพราะว่าตอนแรกถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่าใครติดตามรายการมาจะรู้ว่าไข่เข้ามาสมัครในฐานะพิธีกรค่ะแต่ว่าจับพลัดจับผลูอยู่ๆถูกเปลี่ยนสายให้กลายมาเป็นนักแสดงค่ะหลังจากที่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนสายวันนั้นก็คือวันที่รู้สึกว่าจะรอดไหม
อืม เออ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะแต่ก็ดีใจที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะแล้วก็วันที่ได้เข้าไปทำงานจริงๆก็คือไปเล่นหนังสั้นเรื่องแบบเป็นหนังสยองขวัญจริงๆอะไรเลยค่ะก็รู้สึกว่ามันไกลตัวเรามากแต่ว่าก็ทำเต็มที่
อืม
ทำออกมาได้ดี
ค่ะแล้วทำออกมาได้ดี
ได้ดีมากเลย
ม
โอเค
เราชนะ
าก
เอ้ย
เราชนะได้ดีมากเลย
<laughs> ค่ะ
อ่า
ตามนั้นค่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่แล้วเราก็โอเคมายืนตรงจุดนี้แล้วก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ในเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะ
อืม
อ่า
อ่ะคนสุดท้าย
คนนี้ฮะ challenge อันไหนมั้ง
ค่ะก็จริงๆแล้วมันก็หนักใจทุก challenge นะคะสำหรับไข่มุกเพราะว่าไข่มุกเองเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านข่าวมาก่อนแต่ว่า
อืม
challenge ที่แบบตื่นเต้นมากที่สุดเลยคือผู้สื่อข่าวค่ะใช่เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานข่าวตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะในการหาแหล่งข่าวสัมภาษณ์กับแหล่งข่าวซึ่งมันต้องใช้ไหวพริบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เราเห็นว่ากว่าจะมาเป็นข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยที่เราดูจากในทีวีเนี่ยความยากลำบากเนี่ยต้องเริ่มต้นจากตรงไหนเลยคือทำให้เราเข้าใจถึงถึงการเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็ผู้สื่อข่าวด้วยในตัว
อืม แต่เขาทำได้ดีมากนะครับเพราะว่าเขาชนะใน challenge นั้นครับนี่
โอ้คุณปอนคุณก็ชนะนะคะ
เอาเอาใช่ผมก็ชนะเนี่ย <laughs> ครับก็เหมือนเหมือนที่ไข่มุกบอกเลยครับคือพอเราเราเข้ามาปุ๊บอะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราได้เรียนรู้ทุกกระบวนการเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องไปหาแหล่งข่าวเลยครับว่าแหล่งข่าวเนี่ยเขามีข้อมูลยังไงบ้างแล้ววิธีการที่เราจะเอาข้อมูลจากแหล่งข่าวอย่างเหมาะสมแล้วก็ครบถ้วนเนี่ยต้องทำยังไงคือรายการ
คุณปอนคุณก็ชนะนะ อ่า อืม อ่า
The Real Next Gen ครับเขาสอนเราแม้กระทั่งแบบว่าจับไมค์ยังไงเวลาไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวอะไรเงี้ยฮะประมาณนี้แบบจับมือพักมือยังไงเลยฮะมีหมดเลย อ่าเนี่ย <laughs> เสียละส่งมาวันนี้วันหนึ่งใช่ครับก็ได้ได้เรียนรู้ทุกกระบวนการเลยครับผมว่าอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยครับถึงแม้ว่าเราจะชนะหรือไม่ชนะยังไงการได้เข้ามาอยู่ตรงนี้คือมันมันสุดยอดมากแล้วก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่แบบยิ่งใหญ่มากครับตื่นเต้นครับยังตื่นเต้นอยู่เลยจนถึงทุกวันนี้เลยครับเพราะว่ามันเป็นความฝันที่ตั้งใจทำมานานมากๆแล้วก็วันเนี้ยความฝันที่อยากทำอะครับมันมันกำลังจะเป็นจริงแล้วแล้วก็เราจะได้มีโอกาสทำกับพี่ๆหลายคนที่เราเนี่ยเจอในในจอทีวีมาโดยตลอดผมเป็นแฟนอมรินทร์ผมก็ดูข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอเจอหลายๆคนช่วงแรกก็แบบเอ๊ะนี่คือคนที่เราเคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้เรากำลังจะมีโอกาสได้ทำงานกับพี่เขาก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับแต่ก็
เรียนแล้วนะเริ่มเริ่มละ
รู้สึกเสมอครับว่าจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่านี่ก็เป็นโอกาสที่มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วเราสามารถคว้าโอกาสมาได้แล้วก็อยากจะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดครับ
ค่ะก็สำหรับจอยก็อยากจะฝากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะปอนกับจอยศจีเนี่ยไปจะไปอยู่รายการไหน
<laughs> ตรงไหนดี
เพราะว่าทางอมรินทร์เนี่ยก็จะมีข่าวเนี่ยอยู่หลายช่วงเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าข่าวเที่ยง หรือว่าจะเป็นทุบโต๊ะที่เป็น number one ของช่องเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีอีกหนึ่งรายการเพิ่มเข้ามาก็คือข่าวเย็น
อ่า
ซึ่งเขาก็บอกว่า เอ้ย เล็งๆกันอยู่ว่าจอยกับปอนจะไปอยู่ตรงไหน เอ๊ะจะได้อ่านคู่กันหรือว่าจะแยกกัน
ครับ
อันนี้ก็อยากให้รอติดตามค่ะเพราะว่าเดี๋ยวงานของเราก็จะเริ่มต้นปีหน้านี้เลย
นั่นน่ะสิครับอืม หลังปีใหม่เจอพวกเราแน่นอนครับ
ค่ะ
อ่า
ส่วนของไข่นะคะก็อยากให้ติดตามว่าสุดท้ายแล้วจะได้อยู่ในบทบาทของพิธีกรหรือว่านักแสดง
ตาม อ่าเขาเก่งหลายด้านมากฮะคนนี้
อุ้ย
มัลติฟังชันอืม
เขาทำได้ทุกอย่างจริงๆฮะคนนี้เออ
อย่าชมเยอะนะคะเพราะว่าไม่ค่อยถ่อมตัวอยู่แล้ว
อ้าวยังไง
ว้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ยังไงฝึกคอแข็งแล้ว
ใช่ค่ะ อุ้ยฝึกคอแข็งเรียกไม่ค่อยห่านเลยอันนี้ก็ล้อเล่นอีกเหมือนกัน
เออคอแข็งแล้วนะ เอ
<laughs> อยากให้ติดตามค่ะเพราะว่าอมรินทร์เนี่ยเขาพร้อมจะเสิร์ฟทุกรูปแบบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น่ข่าวพิธีกรหรือว่าสายบันเทิงต่างๆอย่างละครก็ยังมีเสิร์ฟอยู่ตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ
อ ใช ครับ อ่าติดตามอะไรฮะหลังจากนี้
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้งอ่ะสี่คนแล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งหนุ่มด้วยที่วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มานะคะคือพี่กล้าวเป็น
อ่า
เอ็ม วี พี ใน part ของพิธีกร
พิธีกรนะครับ
นะคะก็หลังจากนี้ค่ะฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะว่าเราจะไปโผล่ในช่วงไหนรายการไหนนะคะก็ติดตามได้ค่ะผ่านทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ เอช ดี นะคะหรือว่าทางแอปพลิเคชันของอมรินทร์ก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะมาดูรายการ The Real Next Gen ย้อนหลังก็สามารถมาชมได้ค่ะผ่านทาง
ใน YouTube ได้เลย
YouTube แล้วก็ทางแอปพลิเคชันของอมรินทร์ค่ะ
กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมครับก็ เอ่อส่วนตัวเลยครับผมผมคิดว่าก็เราทำอะไรครับเราตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่เราอาจจะได้ทั้งคอมเมนต์ที่อาจจะ support แล้วก็แนะนำอะไรเงี้ยครับผม welcome ทุกอันเลยครับก็จะพยายามนำทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ครับไปพัฒนาแล้วก็ ทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นขึ้นไปแน่นอนครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสื่อมวลชนอยู่แล้วเราเป็นสื่อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจอยู่แล้วที่มวลชนจะต้องมีการดูเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีการวิ่พากษ์วิจารณ์
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยจอยมองว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากมวลชนเนี่ยแหละค่ะจะทำให้เราดีขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นพัฒนาเติบโตขึ้นไปได้
เก่งขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นภูมิคุ้มกันตอนนี้อาจจะเบบีอยู่
นี่
แต่เชื่อว่าทำงานไปเรื่อยๆ เราจะมีภูมิคุ้มกันที่กลายเป็นนักกล้าม
เอาเป็นค่อย
เป็นนักกล้าม
ค่อยๆเพิ่มแล้วกันนะฮะค่อยๆเพิ่มแล้วกันนะครับ
ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ
เออ
น้อยๆหน่อยก็ได้ <laughs> แต่ว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่อยๆเพิ่มอ่า
ดาราล่ะคะ นักแสดง
ก็เชื่อว่าจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะมี การคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะแบบว่าพอเราอยู่ในหน้า feed หรือว่าหน้าโซเชียลหรือว่าที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะพยายามมองให้ทุกอย่างเป็นแง่ดีเพราะว่าที่เขาคอมเมนต์มามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างอยากให้เราพัฒนาตัวเองแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าการที่อ่านคอมเมนต์แล้วเอากลับมาทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่ดีแน่เลยเขาไม่ชอบเราเขาไม่รักเราแน่เลยก็จะพยายามไม่ไม่คิดแบบนั้นค่ะจะคิดว่า เขาอาจจะรักเราขึ้นก็ได้ถ้าเกิดเราไม่เราปรับปรุงให้ตามที่เขาบอกอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าน่าจะเป็นภูมิต้านทานที่ดีในอนาคตค่ะ
อ่า นี่ สู้กับยังไงฮะ
ก็ก็เหมือนกับที่เพื่อนๆพูดเลย ค่ะก็คือคืออย่างอย่างอย่างที่เพื่อนๆบอกนะคะว่าทุกคำคอมเมนต์นะคะจากทางมวลชนเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งมากขึ้น และยิ่งถ้าเราปรับตัวให้ตรงกับ target นะคะของเขาเรียกว่าอะไรนะคำติชมนะคะมันก็หมายความว่าเราอาจจะเป็นที่รักของคนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะคะแต่ว่าขอแบบสุภาพสุภาพอย่าแรง
อืม
เพราะว่าใจหนูบางนะคะ
มาเลยนะมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็พร้อมที่จะปรับค่ะเพราะว่าเราก็เป็นเจนใหม่เนาะที่พร้อมที่จะปรับปรุงนะคะเพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่างที่ดีในรูปแบบของการเป็นสื่อแล้วกันค่ะ
ครับ
ก็สามารถนะคะติดตามผลงานอของข่าวได้นะคะในทุกวันเลยเพราะว่าอมรินทร์เนี่ยมีข่าวในทุกช่วงไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวเย็นหรือว่าทุบโต๊ะข่าวนะคะส่วนเราสองคนจะไปโผล่ในช่วงไหนก็อยากให้รอติดตามกันได้เลยเพราะว่ารายการดีๆมีอยู่ในทุกช่วงมีอยู่ในทุกวันนะคะโดยเฉพาะละครก็มี
ครับ อืม แน่นอนนะฮะ
อื
นี่
มก็อยากให้ติดตามละครด้วยนะคะ อาจจะมีไข่บ้างหรือว่าไม่มีไข่บ้างในละครเรื่องนั้น แต่ว่าสนุกแน่นอนการันตีค่ะ ละครที่มาออนในช่องอมรินทร์รับรองความสนุกค่ะ รวมถึงถ้าเกิด เปิดไปเจอบางรายการ ก็อาจจะเห็นไข่ก็ได้หรือเปล่า
อ่า อ่า นั่นนะฮะ
<laughs> อยากให้ติดตามเพราะว่าอมรินทร์มีครบจบในที่เดียวแน่นอน
เออใช่
ช่องทางติดตามตัวเองด้วย
ค่ะ
เออ
อ่าสามารถติดตามนะคะ ช่องทางส่วนตัวก็คือ ไอ จี หรือว่า TikTok Facebook ได้หมดเลยค่ะ search ว่า เค เค เอ็ม พี เอ็น เจอแน่นอนค่ะ
อ่า
อ่ะจอยนิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> ก็สามารถติดตามได้นะคะในช่องทางออนไลน์นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีความเคลื่อนไหวผ่าน
อ่า ช่องทางติดตามครับ
Instagram นะคะก็ J Joy ศจี หรือว่า J J O Y S A J E E ค่ะอ่ะคุณปอน
ครับ ก็ของผมครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามนะครับ รายการของพวกเราหลังจากนี้ด้วยนะครับ รวมถึงหน้าจออมรินทร์ทีวีครับ มั่นใจเลยว่าจะได้เห็นเพื่อนๆทั้ง สามสิบสี่ คนแน่นอน วันนี้อาจจะไม่ได้มาด้วย แต่ว่าเราจะได้เห็นความสดใหม่ของ Next Gen นะครับ โผล่เข้ามาในช่องอมรินทร์ทีวีแน่นอนครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวช่องทางของผมเลยนะครับ ก็ติดตาม Instagram กันได้นะครับ แอท พี โอ ยู เอ็น ดี พี เอ โอ แอล โอ นะครับ แอท ปอนเปาโลครับ
ค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะติดตามผลงานของพวกเรานะคะ Next Gen ด้วยในปีหน้านะคะเราจะไปอยู่ในบทบาทอะไรหรือว่าในช่วงไหนนะคะก็สามารถติดตามได้ค่ะที่หน้าจอของอมรินทร์นะคะแล้วก็ช่องทางของมุก
อืม
<laughs> แอบโปรโมทนิดนึงนะคะกับ เค เอ ไอ เอ็ม โอ เค underscore เค เอ็น พี นะคะเป็น Instagram ค่ะแล้วก็ Hashtag ใน TikTok กับมุกรุกข่าวค่ะ
นี่ ครับ ขอบคุณครับ